สวัสดีครับ วันนี้มาดูพัดลมทีฟาลกันนะครับ หลังจากที่เคยซ่อม ขาไอ้คอหักไปผ่านไปสองปีนะครับ คอหักเปลี่ยนอะไร เปลี่ยน capacitor นะครับ ผ่านไปสองปีแล้ว รอบนี้มาดูกันครับว่ามันเป็นอะไรนะครับ อาการเป็นอย่างไรนะครับ มาซ่อมรอบสองกันครับผม ตัวนี้นะครับ เช็คดูแล้วต้องถอดอะไรนะครับ ต้องถอดต้องถอดมาเช็ค กันใหม่นะครับผม รอบนี้เป็นอะไรเดี๋ยวไปติดตามดูกันครับผม
แกนฝืด ฝืดเพราะใคร ทำไมจึงฝืด ถอดเนี้ย ถอดข้างหลังออกหมดแล้วความฝืดก็ยังไม่ ไม่ดีขึ้น ยังฝืดอยู่ แกนฝืดตัวนี้แกนฝืด น่าจะเป็นบูทแหละ
ครับหลังจากรื้อ ถอดรื้อออกมาหมดแล้วนะครับ ที่แรกมันฝืดนะครับตัวนี้ดูสังเกตดูตัวนี้ ครับ มันจะมีจาระบี จาระบีอยู่เก่าๆนะครับติดอยู่ แล้วถ้าเกิดมันแห้งนะครับมันใช้ได้ไปนานๆมันแห้งมันเหนียว นะครับมันก็จะทำให้ฝืด ตัวนี้ทีแรก ที่แรกรื้อออกมานะครับมาคิดว่าจะต้องได้เปลี่ยนบูทนะครับ แต่ตัวนี้ไม่ต้องเปลี่ยนแล้วนะครับ ผมก็เช็ดจาระบีตัวเก่าออกนะครับ เพราะว่ามันเหนียว นะครับแล้วก็หยอด หยอดน้ำมันจักร นะครับเพราะว่าบูท บูทตัวนี้นะครับมันไม่สึก นะครับดูมันให้ตัว ไม่เกินห้ามิลนะครับนะ มันก็ปกติ มันก็ บูทต้องให้ตัวนะครับตอนนี้ก็ หยอดหยอดน้ำมันจักรนะครับด้านในเราคว่ำลงนะครับ คว่ำลงเราก็หยอดด้านในให้เขา ไหลเข้ามาด้านในนี่ เวลาเราหยอดฝั่งนี้เราก็หงายเราก็หมุนไปเรื่อยๆ ให้เขาไหลเข้า ด้านหน้านะครับ ด้านหลังก็เหมือนกันเวลาคว่ำเราก็หยอดฝั่งนี้ นะครับหยอดฝั่งนี้เราก็คว่ำ คว่ำลงอย่างนี้แล้วก็เปิด ก็หมุนแกนนะครับให้เขาค่อยๆ ไหลลงนะครับ ทีนี้ฝั่งนี้ด้านใน เราก็ หงายอย่างนี้เราก็หยอดเข้าไป นะครับ หยอดเข้าไปด้านในนี้ แต่จริงๆด้านในนี้ไม่ต้องหยอดก็ได้เพราะว่ารูฝั่งนี้มันกว้าง นะครับรูฝั่งนี้มันกว้างแค่นี้ เราหยอดตรงนี้ เขาก็เข้าไปแล้วนะครับเข้าไป ติดบูทซึมอยู่ในบูทนะครับ บูทมันเป็นผ้ามันก็จะซับน้ำมันไว้ มันก็จะอยู่ได้นานนะครับจะทำให้เขา หมุนได้คล่องนะครับ ตอนมาที่แรกนะครับหมุนอย่างนี้ไม่ได้เลย คือจับหมุนปั๊บเราปล่อยมือเขาก็จะหยุดเลยแต่ตอนนี้ ตอนนี้โอเคแล้วนะครับเนี่ย ก็ไม่ต้องได้รื้อนะครับ ทีแรกก็กะว่าจะรื้อ งัดออกมาแล้ว ลองคันแล้วมันแน่น นะครับเลยหยอดด้านนอกก็ลองหยอดดูก่อน หยอดน้ำมัน จากดูก่อนตอนนี้ก็โอเคครับไหล หมุนสะดวก หมุนคล่องแล้ว ตัวนี้พัดลม ทีฟาลนะครับทีฟาล ทีแรกเอามาซ่อมอะไรจำไม่ได้ ผ่านไปปีกว่าแล้ว เอา ครับ คลิปนี้ก็เป็นอันซ่อมเสร็จสรรพเรียบร้อยนะครับ ก็ไม่ได้เปลี่ยนอะไรมากมายนะครับไม่ได้เปลี่ยนอะไรอะไรเลย ไม่ได้เปลี่ยนอะไรอะไรเลยนะครับ แค่มา เช็ดจระบีที่มันแห้งออกนะครับมันแห้งแข็งออก แล้วก็ หยอดจระบีตัวใหม่ หยอดน้ำมันจักรให้มันลื่นนะครับ ตัวนี้ ก็โอเคแล้วนะครับ ครับ ถ้าชอบคลิปนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ให้ด้วยนะครับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับ